สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหนังสือเล่มหนึ่งค่ะที่เอ่อต้องบอกว่ากลายเป็นปรากฏการณ์ในหมู่นักอ่านไปแล้ว โดยเฉพาะทาสแมวทั้งหลายกับหนังสือที่ชื่อว่า จดหมายจากดาวแมวของคุณนทีศศิวิมลค่ะ ซึ่งแหล่งข้อมูลที่เรามีวันนี้ก็หลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่บทสนทนาในพอดแคสต์ เรื่องย่อทางการไปจนถึงรีวิวที่แบบหลั่งไหลเหมือนน้ำตาคนอ่านเลยค่ะ ทั้งใน Lemon แปด แล้วก็แพลตฟอร์มอื่น ๆ
ครับ ซึ่งภารกิจของเราวันนี้ก็ไม่ใช่แค่การมาสรุปเรื่องย่อนะครับ แต่เราจะมาถอดรหัสกันดูเลยว่า อะไรคือกลไกที่ทำให้เรื่องราวที่ดูเรียบง่ายพวกนี้ มันทำงานกับหัวใจคนอ่านได้รุนแรงขนาดนั้น และที่สำคัญคือทำไมคอนเซปต์ที่ชื่อว่าดาวแมว ถึงกลายเป็นเหมือน อืม safe zone ทางความรู้สึกให้กับคนที่เคยสูญเสียสัตว์เลี้ยงไป
น่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มแกะกล่องคอนเซปต์นี้กันเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดมันมันเรียบง่ายแล้วก็น่ารักมากเลยนะคะ คือมีบุรุษไปรษณีย์เป็นแมวส้มตัวอ้วนๆขนนุ่มฟู ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์นิยมของแมวในยุคนี้เลยนะ
ใช่เลยครับ เป็นภาพจำที่แบบคนเข้าถึงง่ายทันทีเลย แต่ว่าหน้าที่ของบุรุษไปรษณีย์แมวส้มตัวนี้ ไม่ธรรมดาเลยครับ เพราะเขาไม่ได้ส่งพัสดุจากโลกมนุษย์ แต่เขานำจดหมายจากสถานที่ที่เรียกว่า ดาวแมว ซึ่งเป็นเหมือนโลกหลังความตายของเหล่าแมว มาส่งให้กับมนุษย์ที่เป็นเจ้าของ
การได้รับจดหมายจากแมวที่จากไปแล้ว แค่ฟังดูก็เป็นเรื่องที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แต่รู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรซับซ้อนกว่านั้นแน่ๆ มีเงื่อนไขอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย มันมีกฎของดาวแมวที่ทั้งสวยงามแล้วก็ต้องบอกว่าโหดร้ายในเวลาเดียวกัน กฎข้อแรกคือ แมวหนึ่งตัวจะมีสิทธิ์เขียนจดหมายได้แค่ฉบับเดียว
ฉบับเดียวเหรอคะ
ครับ ถึงมนุษย์ที่รักที่สุดได้แค่คนเดียว แล้วพอส่งจดหมายฉบับนั้นแล้ว วิญญาณของแมวก็จะไปเกิดใหม่ทันที
โห นี่คือการสื่อสารครั้งสุดท้ายจริง ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องครับ แต่มันมีกฎข้อที่ สอง ที่สำคัญกว่านั้นอีก และเป็นจุดที่บีบคั้นหัวใจที่สุดเลย คือเมื่อมนุษย์เจ้าของได้รับและอ่านจดหมายฉบับนั้นแล้ว พอพระอาทิตย์ขึ้นในเช้าวันใหม่ ความทรงจำทั้งหมดเกี่ยวกับจดหมายฉบับนั้นจะหายไปจนหมดสิ้น
เดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ คือได้รับจดหมาย ได้รับการปลอบโยน แต่พอตื่นเช้ามาก็ลืมหมดเลยเหรอคะ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ สิ่งที่จับต้องได้อย่างข้อความหรือความทรงจำเนี่ยจะถูกลบไป แต่สิ่งที่ยังเหลืออยู่คือ ความรู้สึกอบอุ่นที่ถูกส่งผ่านมากับจดหมาย มันจะตกค้างอยู่ในใจเหมือนตะกอนอารมณ์ที่มองไม่เห็น ซึ่งซึ่งนี่คือสิ่งที่น่าทึ่งมากเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ มันไม่ใช่แค่การพูดถึงความตาย แต่เป็นวิธีที่ผู้เขียนเหมือนกำลังแฮกกลไกความเศร้าของเราครับ
แฮกกลไกความเศร้า คำนี้น่าสนใจมากค่ะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
คือปกติแล้ว ความเจ็บปวดจากการสูญเสียมันผูกติดอยู่กับความทรงจำใช่ไหมครับ เราจำได้ว่าเคยมีเขาอยู่ เราจำช่วงเวลาดีๆ ได้ และนั่นทำให้เรารู้สึกเจ็บปวด
ค่ะ จริงด้วยค่ะ
แต่หนังสือเล่มนี้สร้างเงื่อนไขที่ฉลาดมาก คือการลบส่วนที่เป็นเหตุผลของความเจ็บปวดออกไป หรือก็คือความทรงจำนั่นแหละครับ แต่กลับทิ้งส่วนที่เป็นยาชูกำลังใจ หรือความรู้สึกอบอุ่นเอาไว้ มันเหมือนการผ่าตัดทางอารมณ์ที่แม่นยำมาก คือตัดเอาส่วนที่เจ็บปวดทิ้งไป แต่เก็บเอาความรักไว้
พอฟังแบบนี้แล้วเข้าใจเลยค่ะ เข้าใจเลยว่าทำไมรีวิวจากแทบทุกแหล่งถึงพูดเป็นเสียงเดียวกัน ว่าหนังสือเล่มนี้มันทำงานกับความรู้สึกได้รุนแรงมาก หลายคนบอกว่าน้ำตาไหลตั้งแต่คำโปรย หรือร้องไห้ตั้งแต่คำนำผู้เขียนด้วยซ้ำคือมันไม่ต้องรอให้เข้าเรื่องเลย แค่คอนเซปต์ก็จี้จุดได้แล้ว
ถูกต้องเลยครับ เพราะคอนเซปต์นี้มันตอบสนองความปรารถนาลึกๆในใจของทุกคนที่เคยสูญเสีย อย่างที่แหล่งข้อมูลหนึ่งวิเคราะห์ไว้คมคายมากเลยนะครับ เขาบอกว่าการมีอยู่ของดาวแมวอาจไม่ใช่เรื่องของความเชื่อในโลกหลังความตาย แต่เป็นความปรารถนาในหลืบลึกของหัวใจที่หวังให้สิ่งมีชีวิตที่รัก ยังคงอยู่ที่ไหนสักที่ในจักรวาล มันคือการให้ความหวังโดยที่ไม่ต้องไปผูกกับความเชื่อทางศาสนาเลย
แล้วในเล่มล่ะคะ พอเราเข้าไปอ่านจดหมายแต่ละฉบับ มันเป็นยังไงบ้าง จากที่อ่านรีวิวมาเหมือนกับว่าแต่ละเรื่องก็จะมีมุมมองการจากลาที่ต่างกันไป
ใช่ครับ จดหมายแต่ละฉบับเหมือนเป็นแคปซูลเวลาที่บรรจุ อดีตที่กัดกร่อนหัวใจเอาไว้ แต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นหลักฐานของอ้อมกอดอุ่นๆ ที่ยืนยันว่าความรักนั้นเคยมีอยู่จริง อย่างเรื่องที่ถูกพูดถึงบ่อยๆ เลยนะ คือเรื่องของแมวส้มสีทองตัวหนึ่งที่ไม่ยอมไปเกิดใหม่สักที
เอาทำไมล่ะคะ
เพราะมัวแต่เฝ้ามองเด็กมนุษย์สองคนจากบนดาวแมว แล้วก็ลังเลอยู่นานว่าจะส่งจดหมายดีไหม เพราะกลัวว่าถ้าเด็กๆได้อ่านแล้วจะยิ่งเสียใจหนักกว่าเดิม
โห แสดงว่าความรักของแมวตัวนั้นมันยิ่งใหญ่กว่าความต้องการของตัวเองที่จะได้ไปเกิดใหม่ซะอีก
ใช่เลยครับ มันสะท้อนความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจริง ๆ หรืออย่างอีกเรื่องหนึ่งที่เล่าถึงแมวแก่ที่ค่อยๆ ป่วยแล้วก็จากไปช้าๆ จดหมายของเขาไม่ได้เต็มไปด้วยความเศร้าเลย แต่กลับเป็นการขอบคุณเจ้าของที่ดูแลกันมาจนถึงวาระสุดท้าย มันทำให้มุมมองของผู้อ่านที่มีต่อการสูญเสียเปลี่ยนไป จากความรู้สึกผิดหรือโศกเศร้า กลายเป็นการเฉลิมฉลองความรักที่เคยมีร่วมกัน
อืม แต่ขออนุญาตถามแบบคนที่อาจจะมองต่างมุมหน่อยนะคะ การที่ให้ความหวังให้จดหมายมาปลอบใจ แล้วก็ดึงความทรงจำนั้นกลับไปในตอนเช้า มันดูโหดร้ายไปหน่อยหรือเปล่าคะ เหมือนให้ของขวัญแล้วก็แย่งคืนไป
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากครับ และผมคิดว่านี่คือความซับซ้อนที่ทำให้หนังสือเล่มนี้มันลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องเล่าชวนฝัน จริง ๆ แล้วมันอาจจะเป็นนกลไกการป้องกันตัวเองที่อ่อนโยนที่สุดก็ได้นะครับ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเราจำเนื้อหาในจดหมายได้ เราอาจจะยึดติดกับมัน รอคอยจดหมายฉบับต่อไปที่ไม่วันมาถึง หรืออาจจะหมกมุ่นอยู่กับข้อความเหล่านั้นจนก้าวต่อไปไม่ได้
อ๋อ จริงด้วยค่ะ การลืมอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะทำให้เรา move on ได้จริง ๆ โดยที่ยังมีความรู้สึกดี ๆ เหลืออยู่
ถูกต้องครับ มันคือแนวคิดที่หนังสือพยายามจะบอกเราตลอดทั้งเล่มว่า สมองลืมแต่หัวใจจำ ถึงแม้สมองส่วนที่เก็บข้อมูลจะถูกล้างไป แต่หัวใจที่รับรู้ถึงความรักและความห่วงใย มันได้บันทึกความรู้สึกนั้นไว้แล้ว มันเป็นการเยียวยาในระดับจิตใต้สำนึกที่เราอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า ความรู้สึกอุ่นๆในใจวันนี้มันมาจากไหน
พอพูดถึงความผูกพันที่ลึกซึ้งขนาดนี้ มันเลยทำให้อดคิดต่อไปไม่ได้ว่า หนังสือเล่มนี้มองความสัมพันธ์ระหว่างคนกับแมวแค่ในบ้านที่มีเจ้าของรักและดูแลหรือเปล่าคะ หรือว่ามันไปไกลกว่านั้น
นั่นเป็นจุดที่ยกระดับหนังสือเล่มนี้ขึ้นไปอีกขั้นเลยครับ เพราะมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ความสัมพันธ์ส่วนตัวในอุดมคติ แต่กลับใช้ความน่ารักของเรื่องราว มาสะท้อนปัญหาสังคมที่หนักอึ้ง อย่างภาพชีวิตของแมวจรจัดที่ต้องเผชิญกับความยากลำบาก หลายเรื่องในเล่มเป็นเสียงของแมวจรที่เคยได้รับความเมตตาแค่ชั่วครั้งชั่วคราว หรือแมวที่ถูกทอดทิ้ง ซึ่งจดหมายของพวกเขาเนี่ยมันกระแทกใจ แล้วก็กระตุ้นให้ผู้อ่านตระหนักถึงความรับผิดชอบที่เรามีต่อสัตว์ร่วมโลกเหล่านี้
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะในพอดแคสต์ที่เราฟังมา ผู้ดำเนินรายการถึงกับเสนอไอเดียเลยว่า เรื่องราวเหล่านี้มันมีศักยภาพพอที่จะขยายไปสู่จดหมายจากดาวแมวเล่มที่สองได้เลย โดยเน้นไปที่การสร้างความตระหนักรู้เรื่องแมวจรจัดผ่านรูปแบบของจดหมายนี่แหละค่ะ
เป็นไอเดียที่ดีมากครับ เพราะมันคือการใช้รูปแบบการเล่าเรื่องที่คนเข้าถึงง่ายอยู่แล้ว มาผลักดันประเด็นทางสังคมที่อาจจะดูหนัก ไม่มีใครอยากฟัง ให้มันย่อยง่ายขึ้น มันทำให้หนังสือเล่มนี้มีความหมายมากกว่าแค่ หนังสือฮีลใจ แต่ยังเป็นหนังสือที่กระตุ้นให้เกิดความเห็นอกเห็นใจ และการลงมือทำอะไรบางอย่างด้วย
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คงเป็นเหตุผลที่ทำให้หนังสือเล่มนี้มันทำหน้าที่ของมันได้อย่างสมบูรณ์ คือการเยียวยาคนที่กำลังเผชิญหน้ากับการสูญเสียทำให้เข้าใจว่าความรักมันไม่ได้จบลงพร้อมกับลมหายใจสุดท้าย มีประโยคนึงจากรีวิวที่อ่านเจอแล้วรู้สึกว่ามันสรุปแก่นของหนังสือได้ดีมากๆเลยค่ะ เขาเขียนไว้ว่า ร่างกายของแมวอาจหายไปจากโลก แต่ความรักของแมวจะไม่มีวันหายไปจากหัวใจของผู้คนอันเป็นที่รัก
เป็นคำพูดที่ทรงพลังแล้วก็สรุปทุกอย่างได้ครบถ้วนจริง ๆ ครับ และนอกเหนือจากเนื้อหาที่มันทำงานกับความรู้สึกเราได้ลึกขนาดนี้แล้ว ยังมีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่ถูกพูดถึงเยอะมากไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือตัวรูปเล่มหนังสือเองครับ
โอ้โห เรื่องนี้ต้องยอมรับเลยค่ะ จากที่เห็นในรีวิวต่างๆ คือสำนักพิมพ์ พี เอส Publishing ทำออกมาได้สวยงามมากจริง ๆ ตั้งแต่หน้าปกที่ดึงดูดสายตาไปจนถึงรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ อย่างที่คั่นหนังสือ
ใช่ครับ การออกแบบที่ใส่ใจในรายละเอียดเหล่านี้ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามนะ แต่มันช่วยส่งเสริมประสบการณ์ทางอารมณ์ของผู้อ่านได้อย่างมหาศาลเลย ถ้าเราวิเคราะห์ลึกลงไปอีกหน่อย การเลือกใช้กระดาษถนอมสายตาสีครีมอ่อนๆ มันให้ความรู้สึกอบอุ่น นุ่มนวล เหมือนกำลังลูบขนนุ่มๆของแมว
อืม
การเว้นวรรคจัดหน้ากระดาษที่ค่อนข้างโปร่งสบาย มันเหมือนจงใจเว้นที่ว่างให้ผู้อ่านได้หยุดพักหายใจทางอารมณ์ ระหว่างเรื่องราวที่บีบคั้นหัวใจแต่ละเรื่อง มันทำให้หนังสือเล่มนี้เป็นมากของแค่เรื่องเล่า แต่กลายเป็นวัตถุแห่งความทรงจำที่มีคุณค่าทางใจไปเลย
เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์การอ่านที่สมบูรณ์เลยนะคะ และสำหรับใครที่ไม่สะดวกอ่านแบบรูปเล่ม จากข้อมูลที่เรามีคือเขามีในรูปแบบอีบุ๊กบนแพลตฟอร์ม Meeb ด้วย ก็ถือว่าทำให้เรื่องราวดีๆ แบบนี้เข้าถึงคนได้ในวงกว้างขึ้นไปอีก
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ดีมากครับ ที่สารที่ทรงพลังแบบนี้จะถูกส่งต่อไปได้ในหลาย ๆ รูปแบบ
ถ้าให้สรุปทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ จดหมายจากดาวแมวก็เป็นมากกว่าหนังสือรวมเรื่องสั้น แต่มันคือปรากฏการณ์ที่เข้ามาทำหน้าที่ปลอบประโลมจิตใจคนในยุคนี้ได้อย่างถูกที่ถูกเวลาจริง ๆ มันยืนยันกับเราว่าความเศร้าจากการสูญเสียเป็นเรื่องปกติธรรมดา แล้วมันสอนให้เราเปลี่ยนความเศร้านั้น ให้กลายเป็นการเฉลิมฉลองความรักและความทรงจำที่เราเคยมีร่วมกัน
ถูกต้องเลยครับ และจากทั้งหมดที่ว่ามา มันก็นำเราไปสู่คำถามสุดท้าย ที่หนังสือเล่มนี้ทิ้งไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ ซึ่งผมว่ามันเป็นคำถามที่น่าสนใจมาก กฎสำคัญที่สุดของหนังสือคือ ผู้รับจะลืมเนื้อหาในจดหมายเมื่อเช้ามาถึงคำถามก็คือ ถ้าเราสามารถรับจดหมายแบบนี้ได้หนึ่งฉบับ จากคนหรือสัตว์เลี้ยงที่เรารักและจากไปแล้ว โดยมีเงื่อนไขว่าเราจะลืมข้อความทั้งหมดในตอนเช้า เราจะยังอยากอ่านจดหมายฉบับนั้นอยู่หรือไม่
โห ไม่เคยคิดในมุมนี้เลยค่ะ เป็นคำถามที่จุกเหมือนกันนะคะ คือถ้าเป็นตัวเองก็อาจจะลังเลนะ ใจหนึ่งก็อยากอ่านใจจะขาด อยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไรกับเราเป็นครั้งสุดท้าย แต่อีกใจก็กลัวความรู้สึกโหวงๆในตอนเช้า ที่จะตื่นขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แต่เรากลับจำมันไม่ได้เลย มันคงจะทรมานไปอีกแบบ
นั่นแหละครับคือประเด็น มันทำให้เราต้องกลับมาชั่งน้ำหนักในใจตัวเองว่า อะไรคือสิ่งสำคัญกว่ากัน ระหว่างการได้รับรู้ข้อความที่เป็นรูปธรรมนั้น เพียงชั่วข้ามคืน หรือการได้รับความรู้สึกปลอบประโลมที่จะคงอยู่ในใจเราไปตลอดกาลแม้จะจำที่มาของมันไม่ได้แล้วก็ตาม ซึ่งผมคิดว่าไม่มีคำตอบที่ถูกหรือผิดสำหรับคำถามนี้นะครับ แต่การได้ลองถามตัวเองแบบนี้ ก็อาจจะทำให้เราเข้าใจความหมายของความรักและความทรงจำในแบบของเราเอง ได้ชัดเจนยิ่งขึ้นครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางเจาะลึกไปกับเรานะครับ